สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการดื่มกาแฟก่อนไปทำงานเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราไปเดินดูสวน ทุเรียนกันครับ มีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกครับ เรียกว่าสวนได้ไหม <laughs> ก็รอดตายไม่ได้มาได้นะครับเกือบไม่รอดโดนหนอโดนหนอนเจาะกลางต้นนะครับทีแรกกำลังงามเลย เจ้าแพนด้าทำอะไร เอ้ยไม่ใช่แพนด้าไข่ปิ้ง ดมอะไรไม่เลอะ นี่สองต้นคู่กันนะครับแม่ปลูกคู่กันไว้ นี่อีกสองต้นนะครับ อ่ามองเห็นหรือเปล่า ไอ้ เนี่ย ต้นนี้โดนหนอนเจาะนะครับเพื่อนๆ ต้องตัดปลายออกเหลือแค่นี้ ปกติก็สูงกว่านี้ครับ ต้นงามสูงแต่โดน โดนหนอนเจาะ ลำต้นนะครับก็เลยต้องตัด นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ โดนหนอนเจาะกลางต้นเหมือนกันนะครับชุดนี้ออกลูกไปแล้วก็ร่วงหมดนะครับ ออก ติดลูก ออกดอกปีแรกติดลูกแล้วก็ร่วงหมดนะครับแล้วก็โดนหนอน เจาะกลางต้นนะครับแต่ก็ยังรอดอยู่ รอดอยู่ ก็เตี้ยลง ตอนนี้ปลูกสวนกันไว้นะครับต้นต้นเล็ก <coughs> ดู ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดนะครับ อะไรเจียวไข่เจียว จำกันไม่ได้เหรอเจียว หืม <laughs> เจียว มานี่มา เจียวมา มานี่มา <laughs> นี่ก็เป็นตะไคร้นะครับปลูกไว้ แล้วก็มีมะละกอ สองต้นนะครับ โอเค มาปิ้งมา แต่ปิ้งเอ้ย นี่ ก็ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่นทางตัน ยังมีทางออกให้เราหนึ่งทางเสมอ สู้ๆนะครับ จักแมนบอแมนละ